สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์มินทีวีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มฟอนต์ในตัวของ PicsArt นะครับ แอปพลิเคชันการแต่งรูปตัวนี้ครับ ปกติณปัจจุบันนี้ ถ้าเราอัปเดต PicsArt เป็นเวอร์ชันล่าสุด เราจะไม่สามารถเพิ่มฟอนต์ได้ถ้าเราไม่ซื้อพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่ผมต้องใช้ตัวนี้นะครับ เวอร์ชันเก่า 16.5.3 นะครับ ตัวนี้เราต้องใช้เวอร์ชันเก่าเท่านั้นนะครับ ผมจะเพิ่มฟอนต์ได้นะครับ ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ไปดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ จากเว็บไซต์พวกนี้นะครับ พิมพ์คำว่าฟอนต์นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ เราเลือกมาด้านล่าง จะมีฟอนต์ฟรีให้เราเลือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ให้ไปหาแอปจัดการไฟล์นะครับ อันนี้ผมใช้ Poco F3 นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแบบนี้ก็ได้ จิ้มไปทางขวานะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เราจะเห็นนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ สมมุติว่า ตัวนี้ของเก่าผมโหลดผมอันนี้ไปแล้ว เอาล่าสุดนะครับ อันนี้คลิกติ๊กค้างไว้นะครับ กดเพิ่มเติมนะครับ มีแต่บีบอัดว่ะเอาใหม่นะครับ จิ้มมาตรงนี้ครับ จิ้มไปตรงนี้นะครับ เราว่าแตกไฟล์ไปยังนี้นะครับ เราเลือกไปเลยก็ได้นะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์ PicsArt จิ้มเข้าไปนะครับ ไปที่คำว่าฟอนต์เสร็จแล้วกดแตกไฟล์ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่าง จิ้มนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ เราต้องเอาโฟลเดอร์ออกโดยการที่จิ้มที่โฟลเดอร์นะครับ ติ๊กตรงนี้ย้ายนะครับ เลือกด้านบนนะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่ใช้ร่วมภายในจิ้มเข้าไป เลือกที่ PicsArt เหมือนเดิม เลือกที่ฟอนต์ เลือกที่วางตรงนี้นะครับ อันนี้ยกเลิกโดยการลบออกนะครับ เราจะในโฟลเดอร์ของฟอนต์จะไม่มีไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์อยู่ นะครับเอาใหม่นะครับ สมมุติว่าต้องการเพิ่มอีกนะครับ เมื่อกี้ เราเพิ่มตรงนี้ไปแล้วถูกไหมนะครับ เราเพิ่มมาถัดไปกดที่ zip ไฟล์ zip แตกไปที่ พื้นที่จัดเก็บตรงนี้นะครับ PicsArt นะครับ ฟอนต์ครับ แตกไฟล์ครับ ถ้าไม่มีโฟลเดอร์เราก็ใช้ได้เลย แต่ถ้ามีโฟลเดอร์ ก็ต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ เข้าไปที่โฟลเดอร์ เลือก .tt เลือก .ttf นะครับ double t เนาะ ttf นะครับ จิ้ม เลือกแค่นี้ .tt เท่านั้นนะครับ กดย้าย เลือกไฟล์พื้นที่ เลือกไฟล์โฟลเดอร์ PicsArt ฟอนต์นะครับ กดวาง อันนี้ไม่ใช้แล้วกดค้างนะครับ กดลบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราทำทีละอันก็ได้นะครับเดี๋ยวก่อนทำทีละอัน จิ้มนะครับที่ zip แตกไฟล์ไปยังที่พื้นที่นะครับ PicsArt ฟอนต์กดแตกไฟล์นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ของฟอนต์นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเจอคำว่าเอาแค่ .tt นะครับ ttf นะครับ กดย้าย พื้นที่ PicsArt ฟอนต์วางนะครับ กดค้าง ลบโฟลเดอร์ทิ้ง ไปดูอีกอันหนึ่งจะได้ครบเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จิ้มที่ zip นะครับ แตกไฟล์นะครับ พื้นที่จัดเก็บ PicsArt ฟอนต์แตกไฟล์โฟลเดอร์ฟอนต์นะครับ เอาเป็น ตัวนี้ไม่มี TTF ส่วนมากแล้วอ่ะ ถ้าไม่มี TTF เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ลบออกเสียดายนะครับ กดลบโอเคนะครับ เห็นไหมมันจะเป็น TTF หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่แอป PicsArt นะครับ กดตัวนี้นะครับ สร้างรูปมาสักรูปหนึ่ง รูปอะไรก็ได้นะครับ ไปที่คำว่าข้อความนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชันเก่าเท่านั้นนะครับ 16.5.3 ลงมานะครับ ใหม่กว่านี้ อัปเดตเพิ่มฟอนต์ไม่ได้แล้วถ้าเป็นฟรี คุณต้องใช้ทำการพรีเมียมเท่านั้น กดมานะครับ เสร็จแล้วมาเลือกฟอนต์ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป แบบอักษรของฉัน เห็นไหมมันจะถูกเพิ่มเข้ามา เรียบร้อยนะครับ อันนี้การเพิ่มฟอนต์ใน PicsArt เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันที่คุณต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับ หลายๆคลิปยังเป็นของ คลิปก่อนหน้านี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าหมดเลยนะครับ เวอร์ชันใหม่มีอยู่ไม่กี่คลิปเองที่ผมหาเจอ ที่เขาบอกว่าคุณต้องย้อนเป็นเวอร์ชันเก่าเท่านั้น การดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่านะครับ เข้าไปที่ Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า PicsArt P I C เนี่ย picsart.apk เนี่ย ดาวน์โหลดอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ เสร็จแล้วให้เรามาพิมพ์จิ้มตรงคำว่าเวอร์ชันเก่าตรงนี้ เริ่มมาด้านล่าง เห็นไหม กดเพิ่มเติมถ้ายังไม่เจอ 16เนี่ยเอา 16 เก่าๆเลย เอาสักต้นปีก็ได้ ให้ไม่พอเนี่ย ก็ยังมี 16.5 เนี่ยที่ผมใช้ก็คือตัวนี้ นะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็โหลดไปติดตั้ง ลบอันเก่าทิ้งไปก่อน ล็อกอินได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ